ขอพระคุณความรักและสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์ดำรงอยู่กับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน สวัสดีครับ ผมชื่ออาจารย์ Gongpob ผู้จันทร์ ปัจจุบันรับใช้พระเจ้าอยู่ที่คริสตจักรใจสมานสมุทรสงคราม ซึ่งในปีนี้เป็นปีที่ 5 ที่ผมได้มีโอกาสรับใช้พระเจ้าอยู่ในจังหวัดแห่งนี้ พี่น้องที่รักครับพันธกิจของคริสตจักรใจสมานสมุทรสงครามนั้น ใช้พระวจนะของพระเจ้าในมัทธิวบทที่ 28 ข้อที่ 19 ถึงข้อที่ 20 เป็นหลักในการขับเคลื่อนพระราชกิจ ของพระองค์ที่นั่น และปฏิบัติตามนิมิตและปรัชญาที่พระเจ้าได้ทรงประทานมอบให้กับเราด้วยใจที่สัตย์ซื่อนั่นก็คือการประกาศ การเสริมสร้างพระกายและการขยายคริสตจักร ดังนั้นตลอดระยะเวลาเกือบ1ปีที่ผ่านมาในคริสตศักราช 2009 นี้คริสตจักรจึงได้ทำภารกิจในด้านการประกาศอย่างเข้มข้นและอย่างเข้มแข็ง ในด้านการประกาศนั้นทางคริสตจักรได้ ประกาศโดยการเป็นพยานส่วนตัว และรวมทั้งการออกแจกใบปลิวตามสถานที่ต่างๆทั้งในที่ชุมนุมชนและก็รวมทั้งคริสตจักรเองก็ยังได้จัดให้มีการประกาศผ่านทางสถานีวิทยุชุมชน ซึ่งก็มีผู้ที่ ตอบรับใบปลิวที่ทางคริสตจักรได้แจกนั้น เป็นจำนวนพอสมควรและก็รวมทั้งมีผู้ฟังรายการได้ขอบอกรับหนังสือพลังแห่งชีวิตหนังสือกำลังใจเข้ามายังคริสตจักรอีกพอสมควรด้วยเช่นเดียวกันนอกจากนี้พี่น้องที่รักครับคริสตจักร ใจสมานสมุทรสงครามยังมีโอกาสได้ออกไปแจกพระคัมภีร์กีเดียนร่วมกับหน่วยงานกีเดียนสากล ตามสถานที่ต่างๆเช่นตามโรงพยาบาลตามโรงแรมตามโฮมสเตย์ รวมทั้งยังมีโอกาสได้ประกาศพระนามของพระเจ้าร่วมกับ mission team ต่างๆที่ได้มีโอกาสมาร่วมปฏิบัติรับใช้พระเจ้าร่วมกับเราเช่น ทีมของพระคริสตธรรมกรุงเทพและก็รวมทั้งอาสาสมัครจากเรือดูโรสเป็นต้นซึ่งแต่ละทีมที่มาต่างก็เป็นพระพรให้กับคริสตจักรและเป็นพระพรให้กับผู้คนในจังหวัดสมุทรสงครามเป็นอย่างมาก ในด้านของการเสริมสร้างพระกายนั้นปีนี้คริสตจักร ให้หัวข้อในการขับเคลื่อนคริสตจักรว่าปีแห่งการอธิษฐานซึ่งคริสตจักรก็ได้จัดให้มีการอธิษฐานเป็นประจำทุกๆวันในตอนเช้าก่อนที่จะเริ่มงานโดยเฉพาะในวันศุกร์คริสตจักรจัดให้มีอธิษฐานตั้งแต่ช่วงเวลา 1 ทุ่มเรื่อยไปจนถึง 21:30 น.โดยเฉพาะศุกร์สิ้นเดือนทางคริสตจักรจัดให้มีการอธิษฐานจนถึง 6 ทุ่มโดยประมาณ นอกเหนือจากที่ได้กล่าวมา คริสตจักรเองก็ยังเป็นศูนย์กลางแห่งการอธิษฐาน ในละแวกใกล้เคียง ซึ่งนั่นหมายความว่ามีคริสตจักร จากจังหวัดต่างๆ เช่น จากจังหวัดเพชรบุรี นครปฐม สมุทรสาคร จังหวัดราชบุรี ได้มีโอกาสมานมัสการอธิษฐานร่วมกันอยู่เป็นประจำทุกๆ 2 เดือน และก็รวมทั้งในปีนี้ทางสมุทรสงครามเองก็ได้จัดให้พี่น้องสมาชิกได้มีโอกาสไป ร่วมนมัสการอธิษฐานร่วมกับพี่น้องส่วนใต้ที่กรุงเทพด้วย ในด้านของการเสริมสร้างสาวกนั้น ทางคริสตจักรได้จัดให้น้องๆอนุชนในคริสตจักรได้เข้ามาในทุกๆวันเสาร์เพื่อรับการเสริมสร้างในฝ่ายวิญญาณจิต และมีโอกาสได้ใช้บทเรียนในลักษณะเหมือนกับพี่เลี้ยงน้องเลี้ยง ซึ่งก่อให้อนุชนในคริสตจักรมีความเจริญเติบโต ตามวัยของเขาอย่างเหมาะสม ในขณะเดียวกันในปีนี้ก็ให้พี่น้องได้มีโอกาสได้จัด mission trip ไปเยี่ยมคริสตจักรท้องถิ่นในภาคอีสาน และก็เปิดให้ผู้นำในคริสตจักรอีกหลายๆคนได้มีโอกาสแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าในกลุ่มเซลล์ในศุกร์อธิษฐาน และก็รวมทั้งในการเทศนาวันอาทิตย์ ในด้านของการเยี่ยมเยียนหนุนจิตชูใจพี่น้องในคริสตจักร ทางคริสตจักรก็ได้จัดให้มีการออกไปเยี่ยมเยียนทั้งผู้เชื่อใหม่และผู้เชื่อเก่าและรวมทั้งผู้ไม่เชื่อด้วย ในบางครอบครัวคริสตจักรก็ได้มีโอกาสสำแดงความรักของพระคริสต์โดยการหยิบยื่นให้กับพี่น้องผู้ไม่เชื่อ และก็รวมทั้งในบางครั้งที่พี่น้องส่วนใต้ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเราที่แม่กลอง ก็ได้มีโอกาสออกไปเยี่ยมพี่น้องต่างๆของเราเหล่านี้ด้วย ซึ่งก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพี่น้องของเราได้แลเห็น และก็รวมทั้งเป็นที่หนุนจิตชูใจพี่น้องของเรา อีกทั้งในปีนี้เราเองก็ยังมีโอกาสที่จะหนุนน้ำใจนักโทษในเรือนจำมากกว่า 50 กว่าคนผ่านบทเรียนต่างๆ ที่ทางคริสตจักรได้จัดส่งให้อยู่เป็นประจำในแต่ละสัปดาห์ ในด้านของการขยายคริสตจักรนั้นพี่น้องที่รักครับ แท้จริงแล้วคริสตจักรที่สมุทรสงครามจะต้องขยายพระราชกิจของพระเจ้าณตั้งแต่เดือนมิถุนายนในปีนี้ แต่ด้วยเหตุผลบางประการนะครับ เนื่องจากทางโครงการบ้านเอื้ออาทรที่ทางคริสตจักรได้ซื้อเอาไว้นั้นยังสร้างไม่แล้วเสร็จ ก็เลยทำให้ทางคริสตจักรยังไม่สามารถเข้าไปดำเนินการจัดตั้งที่นั่นเป็นกลุ่มสามัคคีธรรม หรือเป็นสถานประกาศของพระเจ้าได้ อย่างไรก็ตามคาดการว่าสิ้นปีนี้น่าจะแล้วเสร็จ ซึ่งนั่นหมายความว่าต้นปีหน้าก็จะสามารถที่จะเข้าไปทำพระราชกิจของพระเจ้าที่นั่นได้อย่างเต็มที่ และโดยส่วนตัวผมเชื่อว่าที่นั่นก็จะสามารถเป็นบ่อปลาขนาดใหญ่ที่ทางคริสตจักรและคนของพระเจ้าจะนำคนเหล่านั้นมาถึงแผ่นดินของพระเจ้าได้ สุดท้ายท้ายสุดผมในฐานะศิษยาภิบาลของคริสตจักรใจสมานสมุทรสงครามผมขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์นั้นทรงเลี้ยงดูเราผ่านทางคริสตจักรแม่แห่งนี้ นั่นก็คือใจสมานสุขุมวิทกรุงเทพและแม้ว่าปีนี้เราจะดูแล แม้ว่าในปีนี้เราจะถูกตัดงบประมาณลงและเราจะต้องดูแลตนเองมากขึ้นกว่าเดิมแต่จะเป็นปีที่เราจะได้เห็นถึงพระเมตตาคุณของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นและเราเชื่อว่าเราจะสามารถผ่านสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปได้โดยพระคุณและพระเมตตาของพระเจ้าท้ายสุดสุดท้ายขอฝากคริสตจักรแห่งนี้ไว้ในคำอธิษฐานของพี่น้องด้วยท้ายสุดจริงๆครับพี่น้องขอพระเจ้าทรงโปรดอำนวยพระพรคริสตจักรของพระองค์แห่งนี้อย่างมากมายและก็รวมทั้งพี่น้องทุกๆคนด้วยขอพระเจ้าอำนวยพระพรสวัสดีครับ